สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ กับบรรยากาศตอนค่ำๆค่ะพี่น้องจ้า อ่า เมื่อกี้พ่อปู่เพิ่นไปอ่าเอาน้ำมาเนาะค่ะ เพิ่นกะเอิ้นลงมาเอาของคือเก่าค่ะ อ่า เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้อ่าของมาลงมาเอาเพิ่นว่า มีบักถั่วค่ะ บักถั่วบักใหญ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่นะพอดีละ Ammy สิได้ตำเนาะ บักแตง แล้วก็บักเขือเครือสองหน่วยเนาะค่ะ ไข่ไก่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเอาน้ำยามใดก็หอบมา บางเทื่อก็เอาบักเขือ บักเขือม่วง บักเขือขาวมาฝากค่ะ มื้อนี้ได้ไข่ไก่สามหน่วย <laughs> เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ลมพัดเย็นดีค่ะ <laughs> ว่ามันฝนสิตกค่ะ แต่ว่าบ่ตกจ้ะมื้อนี้ลมเย็นเนาะค่ะเนาะ พูดแล้วค่ะ เบิ่งค่ะกำลังจะกินข้าวค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าสิไปหาเก็บผักเก็บหญ้าซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกฐิน Ammy ค่ะ พี่น้อง รอคอยมาโดนแล้วกฐินงามคักงามแน่ค่ะเบิ่งค่ะ บักใหญ่ก็มีโอ้ยสุดยอดค่ะ อันนี้ชุดแรกเนาะค่ะเนาะใหญ่ส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นเม็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เต็มต้นอยู่พี่น้อง ดกคักดกแน่ โอ้ย ผู้ใดอยากกินผู้ใดอยู่ไกลๆ Ammy เด้ออยู่อ่างโคนา มาเอาได้อยู่บ้าน <laughs> ส่งซิกมาได้ค่ะ โอ้ย นี่ล่ะค่ะ มีผักไทยกะพ่อได้หายคิดถึงบ้านเนาะจ้ะเนาะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาเก็บไปกินเอาสิเอาเอาหมักใหญ่ๆซะก่อนค่ะพี่น้องหมักน้อยก็มีค่ะ เต็มต้นเต็มก่ออยู่เบิ่งโอ้ยจักสิกินอันใดค่ะบัดนี้โอ้ยตะไคร้มีต้นเดียวปีนี้น้อยๆนึงค่ะมองเก้านั่นละก็เลยอ่าบ่ได้กินตำตะไคร้อ่าแต่ว่ามีอีกสองต้นแต่ก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอให้เขาใหญ่ซะก่อนไปมากินข้าวนำกันพี่น้องเก็บกระถินไปอันนั้นก่อน ไปเอาเอางะเอากิ่งใดล่ะบัดนี้ว่าสิเอากิ่งข้างล่างมันจังใหญ่นี่ค่ะพี่น้องไปกินกับตำถั่วจ้ะพ่อปูเอาถั่วมาให้นั่นล่ะก็เลยได้กินตำถั่วเดี๋ยวสิเอาหมากหน่อยมันอยู่ใส่ละบัดนี้ หาหมากหน่อยบักอ่อนซะก่อน กินกับค่ะต้นนี้หน่อยโอ้ยก็เหนียวทำบัดนี้เดี๋ยวหน้าหนาวนี่เขาก็จะตายเบิดคันบ่กินตอนนี้ก็จักสิกินตอนใดจ้ะพี่น้องเด็ดไปนำร่มเย็นบรรยากาศดีค่ะ เฮ้ย เลือกกินเอาค่ะ มีต้นของเฮากะสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ป้าไปกินข้าวนำกันจ้ะบัดนี้ มาเบิ่งกับข้าวของ Ammy ซะก่อนค่ะว่าได้หยังกินเนาะค่ะเนาะ บักพริกบักอีหยังก็เต็มต้นอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังจะพามาเก็บค่ะ งามหลายหลาย ต้นนี้ก็มีค่ะ นี่กับข้าว Ammy ค่ะมื้อนี้ได้กินซ้ำนี้แล้วจ้ะ ข้าวเหลืออยู่ตั้งแต่มื้อวานนี่เนาะค่ะเนาะอุ่นแล้วแต่ว่าเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แช่แข็งไว้ค่ะ ยามจะกินก็ออกมาอุ่นค่ะ ตำบักทั่วจ้ะ จ้าก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะมาจะมากินข้าวนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสค่ะเหตุการณ์เหตุงานอันอยู่เทิงบ้านแล้ว ซักผ้ารีดผ้านั่นนะจ๊ะ ก็เลยมีเวลาว่างก็เฮ็ดคลิปจักหน่อยจ้ะเพราะว่า มันครึ้มดีค่ะมื้อนี้ก็เลยอยากกินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บหลายค่ะ แมงวันเริ่มมาแล้วอุ้ย <laughs> เป็นบางมื้อค่ะบางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มี คิดว่าสิบ่มีมื้อนี้ลมแต่ก็ยังมีอยู่จ้ะตัวหนึ่ง มากวนอยู่นี่ <laughs> ตอมหน้าตอมตา อืม ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮาแห้งหลายค่ะบางคนแมลงวัน สมัยก่อน ไปตัดอ้อยเนาะค่ะเนาะ ในกลางมุ้งกินข้าวค่ะแมงวันหลายโพด <laughs> คิดแล้วก็ตลกนะจ๊ะเนาะแต่ว่ามันก็แม่นอีหลีเด้อค่ะ หลายคักหลายแน่ มาอยู่พี่รถบ่ค่อยได้กินข้าวนอกบ้านปานใดก็เลยจำจำบ่ได้แล้ว อืม แซ่บ มื้อนี้ก็บ่มีเวียกหยังค่ะ กินข้าวแล้ว ถูเฮือนถูซ่านค่ะ สามีเพิ่นจ่ม ว่าต้นไม้ใหญ่ยุงหลาย สิได้ตัดอยู่จ้ะตัดก่อนหน้าหนาวนี่ล่ะ แกงหน่อไม้กินยามใดก็แซ่บ กินบ่เบื่อค่ะ กินอาหารบ้านเขามาอยู่ท้องอีหลีค่ะ บางมื้อไปกินข้าวกับแม่ย่า กลับมาได้กินข้าวเจ้าของอีก ก็คือเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็กินอาหารบ้านเฮาก็สิพอแล้วอยู่ดอกแต่ว่ากินบ่อยู่ท้องแหมค่ะ ชีวิตต่างแดนต้องอดทนเนาะค่ะเนาะ อาจจะเหงาแหน่เป็นบางมื้อ คันบ่มีหยังเฮ็ดคันมีหยังเฮ็ดก็พอได้ฆ่าเวลาไปจ้ะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกสื่อเนาะค่ะเนาะ จั่ง Ammy ก็อยากสื่อให้เห็นว่าในต่างแดนก็บ่แม่นว่าชีวิตสิเลิศหรูหมดซุคนเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดอยากมาต่างแดนก็มาใช้ชีวิตเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะจั่งสิรู้ว่าอยู่ได้บ่ได้มักจั่งใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ จั่งที่ Ammy เคยเว้าให้ฟังล่ะ ว่าบ่แม่นมาแล้วสิหอบเอาเงินเอาทองเด้อค่ะ มาเบิ่งซะก่อน นี่ล่ะค่ะ จั่งตัวอย่างของ Ammy ก็สื่อให้เห็น ว่าชีวิตที่แท้จริงมันบ่ได้คือเราฝันไว้เนาะค่ะเนาะ อืมยุงกัดพี่น้องอืมอืมแซ่บๆค่ะ Ammy ก็ได้มาอยู่แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็บ่รู้สิเป็นจั่งใดอนาคตเนาะค่ะเนาะ อยู่ไปเรื่อยๆอดให้ถึงที่สุดเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บคักพี่น้อง อืมเหลือบักหลายอ่ะบักกะถินอ่อนกินข้าวกับอันตำแตงตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะอืมอ่ะเผ็ดแซ่บสุดยอดค่ะจ้ะสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็สิมาเว้ามาหัวนำหมู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy จ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวให้หมดซะก่อนเนาะจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย